อย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครสมาชิกฟรีกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้สมัครฟรีนะครับคำนำหน้านะครับ ผมก็ใช้ของภรรยาแน่นอนนะครับ นาง ตรงรหัสผ่านนะครับ ก็มีภาษาอังกฤษและตัวเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ โอเค รู้จัก เจ็ดสองสี่ ได้ยังไงนะครับ ก็ ตัวแทนแนะนำแล้วกันนะครับ <laughs> อันนี้ที่จริงกรอกอะไรก็ได้นะครับ โอเค อันนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ถ้าสมมติว่าเราสมัครของทาง เจ็ดสองสี่ นะครับ โดยที่ไม่ได้สมัครสมาชิกศรีกรุงเนี่ย ก็จะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คะแนนสะสม แล้วก็สามารถผ่อนได้นะครับ สูงสุด สิบ เดือนนะครับ แต่ว่าคอมก็จะลดลงไปนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นมากมายนะครับ คุ้มครองกรมธรรม์ทันทีนะครับ อันนี้สะดวกมาก แต่ว่าถ้าเป็นสมาชิกของศรีกรุงเนี่ย ก็จะได้ราคาที่ถูกกว่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลงทะเบียนสมาชิกกันนะครับ สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะส่งอีเมลยืนยันมาให้นะครับ ก็กดเซฟไปนะครับ เดี๋ยวผมลืมนะครับ อันนี้ก็คอย verify นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเข้าไปที่ Gmail แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อดูเมลที่เราที่เราได้รับมานะครับ เพราะว่าเขาส่งยืนยันมาแล้วเนาะ มาแล้วนะครับ ข้อมูลการลงทะเบียนนะครับ โอเค กดยืนยันนะครับ ตรงนี้ ได้เลยนะครับ ก็อีเมลของท่านยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ คอยสักครู่ โอเค อีเมลผมปิดไปเนาะ เขาก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เลยนะครับ มีคะแนนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ